สวัสดีค่ะ ขณะนี้เราอยู่ที่บ้านเก่านะคะ บ้านเก่า บ้านเก่าก็ต้องมีของเก่า นี่คือของเก่า แต่มองไม่เห็น ของเก่าค่ะ สาธุโอมศรีคเนยะ บ้านเขามีแต่ของเก่าๆมีเจ้าของบ้านที่เสียชีวิตแล้วด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ถาดทองเหลือง นี่ โต๊ะ โต๊ะเครื่องแป้ง ตู้ อันนี้คันช่อง คันช่องหรือตู้ แล้วก็จะมีของเก่านี่เยอะแยะเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวว่าจะขอเขาดู อุ้ย จก ตกใจ นี่ค่ะ มีของเก่า ข้างในมีใส่เช่นหมาก นี่ค่ะ อืม อันนี้น่าสนใจนะใส่เช่นหมากนี่ ของเก่าเปิดไม่ได้ลักษณะจะเป็นบ้านเก่า เกือบสองร้อยปีนะคะ แต่ว่าเขามาบำรุงใหม่ แต่น่าสนใจนี่นะคะ นี่ค่ะ โอมเจ้าแม่กวนอิม สาธุ สาธุ สาธุมีฮกลกซิ่วค่ะ มีถาดเก่าด้วย แค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้จะพาดูใหม่ค่ะ